ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับในส่วนวันนี้วันอังคารที่ 11 แล้วนะครับพรุ่งนี้วันพุธที่ 12 และ พฤหัสที่ 13 มิถุนายนพี่น้องเกษตรกรไม่ลืมนะครับเรามีนัดกันที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to กับการจัดงานขายในวัน Shopping Day นั่นหมายความว่าในการจัดงานขายตรงนี้จะมีบริษัทเกี่ยวกับเคมีเกษตรพวกกลุ่มปัจจัยการผลิตทั้งหมดมาร่วมในการจัดงานจัดรายการพิเศษรายการลดแลกแจกแถมซื้อผลิตภัณฑ์แถมผลิตภัณฑ์อันนี้คือส่วนที่1อาจจะเป็นรายการยกตัวอย่างเช่นรายการ3แถม1จากทีมเกษตร5แถม1จากแอปพลายเคมจากบริษัทต่างๆทุกๆบริษัทที่มาร่วมในงานหรือแม้แต่บางครั้งท่านอาจจะต้องการปัจจัยการผลิตที่แตกต่างจากตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะต่อรองได้ ในส่วนของส่วนที่2ก็คือซื้อ ผลิตภัณฑ์แถมผลิตภัณฑ์ยังได้แถม ปัจจัยอื่นๆนะครับเรียกว่าเป็นรายการลดแลกแจกแถมจากบริษัทที่ได้จัดมาในส่วนที่3ก็คือเป็นรางวัลใหญ่จากชัยพฤกษ์เกษตร Drive to เรามีรางวัลใหญ่ทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์สร้อยคอทองคำอุปกรณ์ไฟฟ้าและรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ย้ำนะครับพรุ่งนี้ 12 พฤหัสมะรืนนี้ 13 เราพบกันที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ผมก็จะไปคอยต้อนรับพี่น้องเกษตรกรอยู่ทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์และก็จะตั้งจุดให้สาระให้ข้อมูลท่านที่มีปัญหาข้อสงสัยก็พบกันที่บริเวณเต็นท์รับประทานอาหารผมจะประจำอยู่ที่นั่นนะครับก็เรียนเชิญกัน จากนั้นวันอังคารที่ 18 และพุธ 19 มิถุนายนเราพบกับการจัดงานขายของชัยพฤกษ์อโกรเทคโดยใช้ชื่องานว่าชัยพฤกษ์อโกรเทคเฟสติวัลฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา 2-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดก รูปทรงดี อะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า 50 ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมาก ดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหา คือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่ และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ได้นำเข้าอาหารเสริม TK5 เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพ รวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน BK ไซฟามิน BK อะมิโนเข้มข้น 98% ทั้งหมด 19 ชนิดขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง 50 ซีซีเท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน BK สินค้าคุณภาพจากไซโฟบริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะครับก็คือปริมาณฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องและตกในปริมาณที่มากคือความเปลี่ยนแปลงในระยะหลังถ้าเรามาสังเกตดูการตกของฝนนั้นเวลาที่เขาตกเขาจะตกหนักตกในปริมาณที่มากโดยในกลุ่มฝนจะไม่มีการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายฉะนั้นจึงเกิดสภาวะน้ำ บ่าน้ำป่าน้ำไหลหลากและก็น้ำท่วมขัง โดยเฉพาะประเด็นความชื้นที่ค่อนข้างจะสูงในสวน เนื่องจากในส่วนของปีการ ผลิตนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าสภาวะของดินฟ้าอากาศโดยรวมของภาคตะวันออกหรือในประเทศไทยเราหรือทางภูมิภาคเอเชียเนี่ยมันจะเป็นอิทธิพลของลานีญาคือฝนตกต่อเนื่องฝนตกยาวนาน ซึ่งในการคาดการณ์หรือการพยากรณ์ไว้ก็คือตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป สภาวะฝนจะตกหนักตกต่อเนื่องแล้วก็ตกยาวนานนั่นหมายความว่าโอกาสของความเสียหายอันจะเกิดขึ้นจากในส่วนของปริมาณฝนที่มากเนี่ยก็จะทำให้อากาศในดินเนี่ยถูกทดแทนด้วยน้ำการเจริญเติบโตของไม้ผลของพืชยิ่งจะเป็นพืชที่เป็นระบบรากตื้นทุเรียนก็จะเกิดการชะงักการเจริญเติบโต ในส่วนของความชื้นปริมาณฝนและแสงแดดที่ไม่มี ก็จะทำให้เกิดการระบาดของกลุ่มเชื้อราโรคพืชทั้งในด้านภายในใต้พื้นดินและทั้งในด้านของสภาพใบหรือลำต้น พี่น้องเกษตรกรครับสิ่งที่ผมกำลังจะนำเรียนเป็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของการป้องกันหรือการเตรียมการ คือการเตรียมการเนี่ยหมายถึงว่าเราทราบแล้วว่า จากในส่วนของกลางเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน สภาวะอากาศจะเป็นฝนตกชุกนั่นหมายความว่า เราคงจะต้องหันมาดูในประเด็นของการป้องกันคือการปรับโครงสร้างของสวน ในการปรับโครงสร้างของสวนนั้นเจตนาหรือสำคัญมันก็มีโครงสร้างหลักๆก็คือเรื่องของการวางระบบระบายน้ำ ถ้าพี่น้องเกษตรกรเป็นผู้ที่ติดตามรายการของเราจะทราบดีครับว่าหลักการสำคัญที่จะทำให้ทุเรียนนั้นไม่เป็นโรคก็คือต้นแห้งน้ำไม่ท่วมขังดินไม่ไหลผ่านลำต้นหรือน้ำไม่ไหลบ่าผ่านลำต้นก็จะนำละอองดินมาอยู่ตามบริเวณโคนลำต้นก็จะกลายเป็นส่วนของพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการเจริญของเชื้อและในบางส่วนถ้าเราปลูก ในพื้นที่ราบพอต้นเริ่มโตขึ้นเริ่มให้ผลผลิตเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นลำต้นก็จะยุบจมลงไปในพื้นดินก็กลายเป็นพื้นที่แอ่งรับน้ำดินเลนก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรครากเน่า ในขณะเดียวกันในบางพื้นที่ครับจากในช่วงของงานขายหลายๆพื้นที่เนี่ยผมเองได้มีโอกาสพบกับพี่น้องเกษตรกรก็ทราบข้อมูลหนึ่งว่า ในการเจริญเติบโตของทุเรียนระยะหลังเนี่ยปีที่ผ่านมาก็ไม่ให้ผลผลิตสภาพโดยรวมเนี่ยพื้นเป็นพื้นราบ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราคงจะต้องมองและยังพอมีเวลาในการจัดการเวลานี้ก็คือ ทำอย่างไรที่เราจะนำพาเอาน้ำที่อยู่ในพื้นที่สวนของเรานั้นให้ ออกนอกพื้นที่ก็คือการเปิดร่อง ทีนี้ในการเปิดร่องนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจครับว่าถ้าเป็นร่องระหว่างแดนสวนตรงนั้นเนี่ยเราจะสกัดกั้นไม่ให้น้ำจากสวนข้างเคียงไหลเข้ามา เพราะถ้าเขาไหลเข้ามาเนี่ยมันจะนำพาเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชเข้ามาเป็นส่วนใหญ่ มีหลายแปลงครับที่ติดสวนยางแล้วน้ำหลวนยางไหลเข้ามาก็เลยกลายเป็นทุเรียนนั้นเกิดการระบาดของโรคอันนี้คือร่องใหญ่ อาจจะ1 เมตรกว้าง1 เมตรหรือกว้าง อย่างไรก็แล้วแต่แต่ขอให้เป็นร่องที่สกัดกั้นน้ำจากสวนด้านอื่นที่จะไหลเข้ามา แต่สิ่งที่สำคัญที่เป็นเรื่องที่กำลังจะอธิบายก็คือว่าโดยระบบการเจริญเติบโตของทุเรียนนั้นเนี่ย รากที่เป็นรากที่จะทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพจะมีความลึกอยู่ประมาณ 8 นิ้วโดยประมาณนะครับ ก็คือเกือบฟุตนั่นเองเพราะฉะนั้น เวลาที่เราจะทำการปลูกให้ลอยตัวขึ้น ก็ควรจะให้พื้นที่ รากที่มีประสิทธิภาพเนี่ยลอยตัวขึ้นไปเหนือพื้นดินเดิมสัก30 เซน แต่ถ้าเราเป็นพื้นที่ราบเป็นสวนเก่า เราก็จำเป็นที่จะต้องนำพาน้ำที่อยู่ในระดับความลึกตรงนี้ ให้ ซึมซับลงไป ปัจจุบันเนี่ยนะครับพื้นที่หลายสวนเป็นพื้นที่ฉ่ำน้ำ ดังนั้นวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือการเปิดร่อง กว้าง30 เซนลึก30 เซน ในการเปิดร่องตรงนี้เนี่ยโดยเจตนาหลักก็คือนำพาเอาน้ำที่อยู่ในพื้นที่ ที่เป็นแหล่งโคนต้นทุเรียนเนี่ยให้ไหลออกลงมาในร่องและจากร่องก็ไหลลงไปในพื้นที่ต่ำ ซึ่งเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดสักทุกร่องอย่างเช่นทุเรียนสัก2แถวเราเปิดสักร่องหนึ่งหรือ3แถวเปิดร่องหนึ่งหรือ ในตำแหน่งใดก็ตามที่เป็นพื้นที่ที่ไม่มีน้ำขัง เราก็อาจจะไม่จำเป็นแต่ถ้าพื้นที่ที่เป็นที่ราบแล้วมีประวัติมีพื้นที่ราบดินแฉะเราก็ควรจะเปิดร่อง นี่เป็นประเด็นหลักสำคัญเลยนะครับผมมีโอกาสคุยกับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ได้ให้ความยืนยันว่านี่แหละคือวิธีที่จะแก้ปัญหาทุเรียนไม่เจริญเติบโตทุเรียนสวนทรุดโทรมทุเรียนใบไม่พัฒนา เพราะน้ำที่อยู่ในพื้นที่ระดับที่ลึกลงไป8นิ้วเนี่ยเขาก็จะซึมลงสู่ด้านล่างไหลเข้าสู่ร่องเหล่านี้ ในกรณีอีกกรณีหนึ่ง ที่อยากจะให้ท่านดูเป็นประเด็นไปก็คือต้นใดก็ตามที่มีสภาวะ2เดือนก็แล้วไม่แตกใบอ่อน3เดือนก็ไม่แตกใบอ่อนหรือมีลักษณะใบที่ไม่พัฒนา ท่านก็ลองเปิดร่องเป็นปากฉลามจากโคนต้นนะครับเป็นปากฉลามร่องขนาดเล็ก แล้วก็ให้เขาไหลลงไปสู่ในร่องแปลงที่เราได้ขุดเป็นหลัก เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงภายในระยะเวลาที่รวดเร็วก็คือจากการแตกใบอ่อนที่ไม่แตกก็จะเริ่มแตกจากสภาพใบที่ไม่ดีก็จะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมา หลังจากนั้น เราจะเห็นว่าในส่วนของโครงสร้างเนี่ยมันจะเป็นหลักสำคัญ สรุปก็คือนำน้ำออกจากโคนต้นไปสู่ร่องแปลงจากร่องแปลงไปร่องสวนลงในพื้นที่ต่ำ เมื่อน้ำไหลซึมลงไปอากาศก็จะไหลเข้าไปแทนที่ อากาศไหลลงไปแทนที่ก็จะทำให้จุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุของโรคพืชเนี่ย คือเขาโรคพืชเขาจะไม่เจริญเติบโตหรือขยายพันธุ์ไม่ได้หรือขยายพันธุ์ไม่ได้ดี ยิ่งถ้าเราเติมเชื้อไตรโคเดอร์มาคือไตรซานลงไปก็จะทำให้ เชื้อเหล่านี้ ลดน้อยลง แต่สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญคือการทำให้รากได้รับโอกาสได้รับปัจจัยในการเจริญเติบโต ตรงนี้เป็นหลักสำคัญที่ อยากจะนำเรียนว่าในช่วงนี้เรามีเวลานะครับ กว่าจะไปถึงช่วงของกลางเดือนกรกฎาคม ท่านก็น่าจะบริหารจัดการได้ในส่วนหนึ่ง ประเด็นอาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้มั้ง เพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของ การไปขุดเนี่ย บางครั้งมันก็จะทำให้รากขาดรากเสียหาย พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้ถูกต้องครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราลองคิดดูว่าถ้า เราไม่ดำเนินการ ทุเรียนของเราก็จะต้องมีอาการเช่นนี้ต่อไปยาวนานแล้วก็อาจจะล้มตายได้ แต่ถ้าเราดำเนินการเปิดร่อง เราใช้วัสดุ อาจจะเป็นส่วนของแรงงานอาจจะเป็นส่วนของเครื่องจักรอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราเอาพื้นที่ตรงนั้นออก เราก็มีการ สารเคมีไปป้องกัน เหมือนกับ การตัดแต่งกิ่ง การตัดแต่งกิ่งก็คือเหมือนการตัดรากการตัดรากก็เหมือนการตัดแต่งกิ่งปลายส่วนของความยาวของรากกับใบด้านบนจะมีความสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้น บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องประเมินสถานะตรงนี้ ส่วนด้านการประยุกต์ปรับ เราจะใช้อุปกรณ์อย่างไรจะใช้วิธีใดก็ตามครับอันนั้นอยู่ที่ดุลพินิจของพี่น้องเกษตรกร พอเราดำเนินการเปิดร่องเสร็จเราก็อาจจะใช้สารเคมีในกลุ่มของเมทาลักซิล ทำการพ่นราดหรือทำการกำจัดเชื้อไปในระดับหนึ่งก็สามารถดำเนินการได้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการปรับโครงสร้างสวนในลักษณะพื้นดินเป็นหลัก และก็พอต่อมาเมื่อถึงช่วงของตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปฝนจะตกชุกฝนตกต่อเนื่องตรงนั้นเราก็จะไปปรับสภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า พื้นที่ไหนที่เราควรจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไร นี่เป็นประเด็นที่ผมเองนั้น อยากจะฝากไว้เป็นแนวทางในการที่จะไปป้องกันความเสียหายอันจะเกิดขึ้นในช่วงตลอดฤดูฝนนี้ มีพี่น้องเกษตรกรบางท่านก็สอบถามว่าแล้วกรณีที่เราเอาดินไปใส่ล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับผมเรียนอย่างนี้ว่า กรณีที่เรานำดินไปใส่นั้น เป็นกรณีที่เราจะมีเจตนาหรือมีวัตถุประสงค์ที่จะให้รากลอยตัวขึ้นสู่ด้านบน จะไม่สามารถไปแก้ปัญหาดินแฉะได้ แต่กรณีเหล่านี้แก้ปัญหาสภาพต้นทรุดโทรมได้ซึ่งนั่นหมายความว่าการนำเอาดินไปเติมบนพื้น ภายในทรงพุ่มของทุเรียน ไม่ปฏิบัติในช่วงนี้นะครับ จะดำเนินการในช่วงฤดูแล้งหรือฤดูร้อนหลังจากทุเรียนออกดอกแล้วเราก็สามารถใส่ได้ ทำไมถึงไม่ใส่หน้านี้เพราะถ้าหากว่าเรามาดำเนินการในช่วงนี้ดินเหล่านี้อาจจะกลายเป็นพื้นที่เคลือบทำให้ระบบราก เสียหายได้ยกเว้นกรณีที่เราใส่เล็กน้อย หรือกรณีที่เราใส่ อธิบายว่าไม่ควรใส่ต้นฤดูฝน อาจจะดำเนินการได้ในช่วงปลายฤดูฝนนะครับที่อากาศที่เริ่มเปลี่ยนแปลงฝนเริ่มไม่ตกหนักแล้วอย่างนี้ก็พอดำเนินการได้ นี่คือฝากไว้เป็นประเด็น การตอบข้อสงสัย ประการต่อมา ในกรณีที่ ทุเรียนเหล่านี้เนี่ยเมื่อผ่านกระบวนการปรับโครงสร้างในเรื่องของการวางระบบระบายน้ำเราก็มาสู่กระบวนการในการเติมความสมบูรณ์ นั่นหมายความว่ากรณีพื้นที่ ตรงบริเวณโคนต้นเนี่ย เขาก็จะมีส่วนที่น้ำซึมซับลงไปหลังจากนั้นเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครับก็คือวัชพืชก็จะเริ่มเปลี่ยน ดินแฉะ จะเป็นกลุ่มวัชพืชหนึ่งแต่ถ้าหากว่าดินเริ่มโปร่งอากาศเริ่มถ่ายเทวัชพืชอีกชนิดหนึ่งก็จะเกิดขึ้น เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชนิดของวัชพืชไปดูได้เลยครับว่าถ้าต้นใดก็ตามมีลักษณะหญ้าคล้ายๆหญ้าแห้วหมูนะก็หมายความว่าตรงนั้นเป็นดินฝุ่นดินเลน หลายท่านก็บอกว่าเอ้าก็ผมทำเป็นโคกนะถูกต้องครับเราทำเป็นโคกแต่ว่าบางครั้งเนี่ยลักษณะของดินซึ่งมันเป็นเคลือบ จากในส่วนของการแตกตัวการละลายตัวมันก็อาจจะทำให้ วัชพืชที่มากับตัวอินทรีย์วัตถุหรือมากับส่วนอื่นๆเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ เวลาที่เราลอกออกมามันจะเป็นแผ่นกับในกลุ่มของหญ้าแห้วหมูซึ่งเราก็รู้เลยครับว่าถ้าต้นใดก็ตามที่มีหญ้าแห้วหมูเนี่ยหมายความว่าต้นนั้นมีโอกาสที่จะเป็นโรครากเน่าสูงมากเพราะดินถูกเคลือบไปทั้งหมดอากาศไหลลงไปไม่ได้สภาพต้นก็จะทรุดโทรม เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของวัชพืชก็จะเป็นตัวบ่งชี้ได้เช่นกันอาจจะเป็นหญ้ามีทั้งใบแคบใบกว้างเกิดขึ้นมา นี่เป็นตัวชี้วัดอีกในลักษณะหนึ่ง ประเด็นต่อมา ในด้านของโคนต้น คือต้องเข้าใจครับว่าในช่วงของ หน้าฤดูฝนเนี่ยโคนต้นจะต้องโปร่ง แต่พอเข้าสู่ฤดูแล้งเราอาจจะต้องเก็บโคนทรงพุ่มไว้ให้มีความชื้น เราอาจจะต้องเลี้ยงไว้ซึ่งวัชพืชเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยปัญหาต่อมาก็คือกรณีที่มีวัชพืชหนาแน่นโคนรกทึบเนี่ยเราควรจะเปิดโคนไหมควรจะเลยนะครับถ้ามีวัชพืชเราก็ต้องทำการกำจัด บางครั้งในการกำจัดนะก็อยู่ที่ดุลพินิจกันแล้วกันครับบางท่านก็มากระแสบอกว่าสารเคมีมันเป็นอันตรายผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า สารเคมีในการกำจัดวัชพืชในตลอดฤดูฝนเนี่ยมันมีความจำเป็นอยู่ที่ผู้ใช้ การใช้อย่างถูกต้อง การพ่นแค่พอเปียกการทำให้สารกำจัดวัชพืชไม่มีปริมาณมากเกินไม่ไหลซึมลงดินเราก็สามารถที่จะหยุดการระบาดเขาได้อย่างในปัจจุบันเราก็ยังมีไกลโฟเซตมีกลูโฟซิเนตนะฮะถ้าเราต้องการประสิทธิภาพสูงขึ้นเราก็ใช้ยาคุมกำเนิดไปร่วมผสมนะอันนี้เป็นเรื่องที่ สอบถามทางร้านได้ ผมเรียนว่าในตลอดฤดูฝนนี้ควรจะโปร่ง ประการต่อมา ในส่วนของ การที่เราจะทำให้ลำต้นแห้ง ก็มาจากโครงสร้างการตัดแต่งกิ่ง กรณีการตัดแต่งกิ่งเป็นการปรับโครงสร้างสวน ก็ฝากไว้เป็นแง่คิดมุมมองนะครับว่ามีหลายสวน ที่ดำเนินการตัดแต่งแบบตัดหนัก ก็เรียกว่าตัดหนักเลย แล้วก็ ตัดจนกระทั่งบางครั้งเปรียบเสมือนกับเป็นไม้ประดับ ท้ายสุดครับสภาพต้นเหล่านี้ก็ไม่ให้ผลผลิตและสภาพต้นก็ทรุดโทรม ก็อยากจะฝากไว้เป็นประเด็นแง่คิดด้านหนึ่งแต่การที่เราทำการปรับโครงสร้างสวนนี่เราจะทำให้ลำต้นแห้งอากาศถ่ายเทกิ่งแห้งก็ให้ดูตามความเหมาะสม องค์ประกอบในปัจจัยตรงนี้เนี่ยจะทำให้เชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดำเนินการก็อยู่ในช่วงเดือนกรกฎานี้ ผ่านเดือนกรกฎาไปแล้วเราจะ เข้าใจนะครับว่าสิงหา กันยาจะมีการแตกใบอ่อนตุลาจะมีการแตกใบอ่อนซึ่งการแตกใบอ่อนตรงนั้นเนี่ยคำแนะนำของเรายังคง ย้ำว่าพี่น้องเกษตรกรอาจจะต้องเก็บในส่วนของปริมาณใบให้มี จำนวนมากขึ้น ในลักษณะตรงนี้จึงเป็นช่วงท้ายฤดู ซึ่งสภาวะอากาศเนี่ยก็จะเริ่มมีฝนน้อยลงแสงแดดก็จะเริ่มมากขึ้นในเดือนสิงหาในเดือนกันยาตุลา แต่เดือนกันยายังเป็นเดือนที่ตกหนักอยู่ในปีการผลิตนี้เพราะฉะนั้นทุเรียนส่วนใหญ่ก็จะไปแตกใบอ่อนในเดือนตุลาคม การตัดแต่ง การปรับโครงสร้างสวนจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่จะทำให้เรานั้นสามารถป้องกันการเกิดโรคด้านบน คือที่ใบกิ่งและลำต้น ประเด็นคืออยู่ตรงหลักการตรงนี้ เราก็ต้องย้อนกลับมาดูการปรับโครงสร้างสวนทางพื้นดินการระบายน้ำการทำให้อากาศถ่ายเทการทำให้ดินโปร่งอันนั้นเป็นการควบคุมหรือป้องกันโรคพืชในด้านของด้านล่างคือระบบรากแต่กรณีการปรับโครงสร้างสวนด้านบนก็เป็นการป้องกันการ เกิดการระบาดของโรคพืชในส่วนของทางใบทางกิ่งทางลำต้น ซึ่งในส่วนของสาระที่ผ่านมาผมก็ได้นำเรียนนะครับอย่างเช่นกรณีจุดสลายจุดสนิม พื้นที่ที่จะเกิดการระบาดจะต้องอับทึบ ไม่มีแสงแดดในกรณีการเกิดโรคในเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะเป็นราใบติดราใบติดนั้นก็จะพบว่าจะเกิดขึ้นในช่วงของฝนตกฟ้าปิดดินแฉะและมีลักษณะของ ใบที่ค่อนข้างจะทึบ การระบาดก็จะรุนแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเราปรับโครงสร้างก็จะมีส่วนกรณีในส่วนของราสีชมพูหรือจะเป็นกรณีของเชื้อฟิวซาเรียม ที่เกิดขึ้นภายในสวน ก็จะมีส่วนของการลดการระบาดลงด้วยการปรับโครงสร้างของสวนตรงนี้ เพื่อไม่ให้สภาพของ สิ่งแวดล้อมเนี่ยเหมาะต่อการขยายพันธุ์ของเชื้อ เราจะดำเนินการอยู่ในช่วงมิถุนายนกรกฎาคมนี้นะครับก็ต้องย้ำว่าเท่านั้น ก็เหมือนกับกรณีที่เราตัดยอดของมังคุดแต่งมังคุดก็ต้องทำแค่เดือนกรกฎานี้ แต่ถ้าผ่านจากเดือนกรกฎาคมไปแล้วเราก็ไม่ควรดำเนินการเพราะมันจะมีผลกระทบ ต่อความเสียหาย เมื่อย่างเข้าสู่ฤดูร้อนโดยเฉพาะ เดือนที่ อยู่ในช่วงปลายฤดูฝนเช่นเดือน กันยายน เดือนกันยายนเนี่ยส่วนใหญ่หลายสวนจะเข้าสู่ขบวนการตัดแต่งผมก็ยังคงย้ำว่าในปีการผลิตนี้ เรา ต้องพิจารณากันให้รอบคอบนะครับว่าท่าน ต้องการที่จะตัดแต่งเพื่ออะไร ถ้าจะตัดแต่งเพื่อป้องกันโรคไม่ใช่ครับ ต้องดำเนินการตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถ้าจะตัดแต่งเพื่อให้ออกดอก ดีก็เป็นคำตอบว่าไม่ใช่อีกเช่นเดียวกันเพราะมันจะเป็นส่วนที่ไปกระตุ้น ทำให้เกิดการแตกใบอ่อนให้มากขึ้นในเดือนตุลาคม หรือเดือนพฤศจิกายนกันยาเราตัดแต่ง ตุลาจะแตกใบอ่อนถ้าไม่ตุลาก็เป็นพฤศจิกา ถามว่าเพราะอะไรเพราะการตัดแต่งนั้นเป็นการกระตุ้นให้เกิดการแตกใบอ่อนไม่ได้เปิดการออกดอก อ้าว ท่านก็อาจจะตั้งประเด็นคำถามว่าเอาแล้วทำไมในคำแนะนำส่วนใหญ่เขาบอกว่าต้องแต่งเพื่อให้ออกดอก พี่นักกรครับเป็นกรณีนั้นหมายความว่าภายใต้เงื่อนไขอาจจะเป็นกลุ่มผู้ทำสาร การสร้างความเครียด ทำให้ทุเรียนออกดอกได้เร็วออกดอกได้ดีออกดอกได้เสมอความเครียดจากเรื่องของการควบคุมปริมาณน้ำความเครียดจากปัจจัยและความเครียดจากอากาศที่ถ่ายเทซึ่งนั่นหมายความว่าทุเรียนเหล่านั้นผ่านกระบวนการใส่ปัจจัยโดยเฉพาะตัว ฮอร์โมนตัวพาโคบิทาโซนไปควบคุมที่ยอดแล้วถึงเราจะตัดแขนงภายใน เขาก็จะไม่แตกใบอ่อน ซึ่งต่างจากธรรมชาติ ธรรมชาติไม่มีตัวควบคุม ถ้าตัดเขาก็จะแตก แต่กรณีทุเรียนที่ทำสาร อันนั้น ถ้าเป็นสารที่ยังคงประสิทธิภาพหรือยังไม่หมดอายุ เขาก็ยังที่จะควบคุมได้ ในส่วนของรายการเปิดความรู้คู่เกษตรกร สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่าน สวัสดีครับ